บันทึกไทยเบฟหน้านี้ โครงการเบต้า Young Entrepreneur โครงการเบต้า Young Entrepreneur ซึ่งก่อตั้งมาเป็นระยะเวลา 6 ปี โดยความร่วมมือระหว่าง 3 ภาคส่วนได้แก่ สภาหอการค้าไทย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และมูลนิธิสิริวัฒนภักดี ได้จัดพิธีมอบประกาศนียบัตร ผู้ประกอบการรุ่นใหม่เพื่อสังคม ณ 4 อาเซียน อาคารไซเบอร์เวิลด์ทาวเวอร์
วัตถุประสงค์โครงการเนี่ยอยากจะสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นคนดีนะครับเราถึงมีเหมือนกับเป็น ทรัพยากรรุ่นใหม่ที่เราสร้างร่วมกันสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นผู้ประกอบการที่ดีของสังคมต่อไปในอนาคตครับ
โดยได้มีกิจกรรมการเปิดประสบการณ์ธุรกิจและการทำงานจากพี่สู่น้อง พร้อมทั้งการสรุปผลการดำเนินงาน ธุรกิจตั้งต้น 20,000 บาท และ UTCC Beta Dummy Company ก่อนขึ้นรับประกาศนียบัตร และยังได้รับเกียรติจากคุณฐาปนะสิริวัฒนภักดี กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน และรองศาสตราจารย์ ดร.สวนีไทยรุ่งโรจน์ อธิการบดี มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย กล่าวให้โอวาทแก่นักศึกษา
จากการที่ผ่านมาที่ได้ทำกิจกรรมตรงนี้ค่ะ เราได้เรียนรู้และก็ได้ถ่ายทอดจากประสบการณ์จริงๆของกูรูระดับประเทศ หรือว่าเจ้าของธุรกิจต่างๆ ในประเทศไทยอะค่ะ
โครงการนี้เด็กอาจจะมีวันหยุดน้อย ปิดเทอมไม่ได้ปิด แต่ว่าเวลาที่เราทุ่มเทไป มันได้กลับมาเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าและผม confirm ว่าหาที่ไหนไม่ได้ครับ
ไทยเบฟร่วมสร้างผู้ประกอบการให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จทางธุรกิจในอนาคต โดยเน้นถึงการมีคุณธรรม จริยธรรม และความรับผิดชอบต่อสังคม บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน